สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องหมวกฟางรีวิว วันนี้ผมจะมารีวิวรองพระเอกนะครับ จะพูดถึงดาบจัสตินทั้งห้าเล่ม จะมีเล่มอะไรมั่ง ประวัติความเป็นมายังไงมั่ง และทำไมจัสตินต้องเปลี่ยนดาบบ่อย เราไปรับฟังกันได้เลยครับผม ดาบเล่มที่หนึ่งที่จะพูดคือดาบเก็งโคริวนั่นเองครับ อันดับแรกผมต้องเล่าประวัติของจัสตินสักเล็กน้อยเพื่อจะโยงเข้าสู่ดาบเก็งโคริวนะครับ ซึ่งผมได้ไปอ่านนิยายในหนังสือการ์ตูนมีดที่สามรีบอร์น ประวัติก็มีอยู่ว่าจัสตินมีพี่น้องเจ็ดคนเขาคือคนที่เจ็ดนะครับ ตั้งแต่เขาคลอดมาทำให้ มารดาเขาเสียชีวิตในทันที เป็นสาเหตุให้พี่น้องทั้งหกของเขาโกรธแค้นจัสตินมาก แล้วก็คอยกลั่นแกล้งจัสตินนี้มาตลอด จึงหากลอุบายในการจะจัดการจัสตินนั่นเองคือ ท้าประลองในหมู่พี่น้องกันและกัน โดยให้พ่อจัสตินเป็นคนดู เพื่อจะเอาใจท่านพ่อด้วยแหละครับ ผลสรุปว่าพี่ใหญ่จัสตินต้องการให้จัสตินถึงแก่ความตาย แต่ทำได้แค่จัสตินเสียตาไปนั่นเองครับ เป็นฝีมือของพี่น้องเขาเองนะครับ ซึ่งจัสตินก็เกิดการน้อยใจก็เลย ออกจากสำนักและไม่กลับมาจากสำนักอัคคีตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับ ช่วงระหว่างที่จัสตินออกจากสำนักอัคคีมานะครับ เขาได้ไป ขอเป็นศิษย์ตามสำนักที่ต่างๆ เพื่อจะไปฝึกวิชา แต่สำนักต่างๆก็ไม่มีใครรับจัสตินเลย จัสตินจึงเกิดความ น้อยใจก็เลยกินเหล้าเมาสุราพร้อมกับร้องไห้ไปแล้วก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆ โดยคิดว่าบริเวณนั้นมีแค่ตนอยู่แค่คนเดียว แต่กลับไม่ใช่นะครับ บริเวณนั้นกลับมีชายคนหนึ่งซึ่งได้ยินจัสตินร้องเพลงนี่แหละครับ ก็เลย เดินมา ตามเสียงแล้วก็ร่วมร้องเพลงไปด้วยกับจัสติน เพราะชายคนนั้นก็มีปัญหาและเครียดแล้วก็ดื่มเหล้าเช่นเดียวกับจัสตินนี่แหละครับ ต่างคนต่างแบบมีปัญหาแล้วมาเจอกันนะครับ ซึ่งแน่อยู่แล้วต่างคนต่างมีปัญหาทุกข์ใจกันทั้งคู่ เลยเกิดความเข้าใจกันง่ายขึ้น เลยแลกจอกเหล้ากินกันทั้งคืนเป็นเหมือนเพื่อนสนิทกัน คุยปรับทุกข์กันทั้งคืนครับ โดยจัสตินไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใครด้วยซ้ำ ซึ่งจัสตินมีกฎของตัวเองอยู่ว่าใครดื่มเหล้ากับตนมากกว่าสิบจอกขึ้นไป จะนับถือเป็นสหายทันทีครับ พอวันรุ่งขึ้นมีกองทัพทหารเทวดาขี่ม้ามุ่งตรงมาที่ชายคนที่จัสตินเคยดื่มเหล้าด้วยกลางคืน จัสตินตกใจได้แต่ยืนดูเฉยๆครับ แล้วก็มี หัวหน้าหรือขุนพลเนี่ยลงมาจากม้า มาตามคนคนนี้กลับไป คนที่มาตามคือขุนพลโฮลี่ทีครับผม โดยได้บอกว่าให้กลับไปหาคิงโซโลมอน คิงโซโลมอนจะทำการตั้งขุนพลคนที่หกนะครับ ซึ่งปกติขุนพลจะมีอยู่ห้าคนอยู่แล้วครับแต่ชายคนนี้ก็ปฏิเสธไป ไม่ยอมรับตำแหน่งดังกล่าวเนื่องจากชายคนดังกล่าวไม่ต้องการยุ่งกับยุทธภพอีกแล้วต้องการจะวางมือก่อนที่จะจากจัสตินไปนั้นเขาได้ มอบดาบเกงโคริวให้กับจัสตินพร้อมกับหนังสือบันทึกเล่มหนึ่งครับเป็นเคล็ดลับวิชาของเกงโคริวนั่นเองและก่อนจะจากไปชายคนนั้นได้ถ่ายทอดพลังปราณให้แก่จัสตินทำให้จัสตินมีวิชาหนังทองแดงกระดูกเหล็กและบอกทิ้งท้ายกับจัสตินว่าถ้าดาบเกงโคริวเป็นภาระแก่จัสตินมากเกินไปให้จัสตินนำดาบเกงโคริวนั้นมอบให้แก่ราชาโซโลมอนนะครับ และราชาโซโลมอนก็จะตั้งเจ้าเป็นขุนพลเองหรือถ้า ต้องการที่จะโลดแล่นในยุทธภพก็ขอให้ใช้ดาบเกงโคริวนี้ให้เกิดประโยชน์และความยุติธรรมต่อยุทธภพ ให้มากที่สุดครับนี่คือที่มาของเกงโคริวที่จัสตินได้มานะครับทุกวันนี้จัสตินไม่เคยบอกว่าดาบเกงโคริวนี้ได้มาอย่างไรนะครับและก็ไม่เคยบอกด้วยว่าวิชาที่ฝึกมาฝึกมาจากใคร เพราะตน ต้องการทำตามความประสงค์ ของอาจารย์ของตนนั่นเองซึ่งไม่ต้องการยุ่งกับยุทธภพอีกแล้วและจัสตินอยากให้รู้ว่าดาบเกงโคริวนี้อยู่ที่ตนแล้ว ถ้าใครจะมาเอาดาบเกงโคริวก็ต้องมาเจอกับตนเหมือนกับว่าไม่ให้ใครไปยุ่งกับอาจารย์ของตนเองครับให้คิดซะว่าตนคือผู้ครอบครองดาบเกงโคริวนั่นเองเมื่อมีคนถามว่าใครคืออาจารย์จัสตินจัสตินก็จะไม่ยอมบอกเช่นกันครับเพราะมันต้องไม่ต้องการให้ใครเข้าไปพัวพันกับอาจารย์ นั้นอีกเลยจึงเป็นความลับระหว่างอาจารย์กับจัสตินนั่นเองครับ ดาบเกงโคริวนั้นจะกว้างประมาณสองนิ้วครึ่งยาวประมาณห้าฟุตนะครับทรงดาบคล้ายดาบซามูไรครับ เราจะเห็นที่ผ่านมาจัสตินจะไม่ยอมใช้วิชาของสำนักตนเองอีกเลยตั้งแต่ออกจากสำนักมา จะใช้วิชาของดาบเกงโคริวเท่านั้น เราจะเห็นได้ตอนที่ต่อสู้ครั้งแรกต่อสู้กับ ก๊อตดาบหักกระดูก ครั้งที่สองก็ใช้วิชาเกงโคริวผ่านนรกฟันไปที่ไวท์ซอมบี้ครั้งที่สามสู้กับ แพนเทล่าแต่ก็โดนพลังของแขนโลกันยิงใส่ทำให้ดาบเกงโคริวหักไปตอนนั้นนั่นเองครับผมทำให้ดาบเกงโคริวนี้จัสตินไม่มีโอกาสได้ใช้อีกแล้วครับ ดาบเล่มต่อไปคือดาบอัคคีเทวะนะครับหรือเรียกว่าดาบของเทพอัคคีก็ได้หรือว่าเรียกว่าดาบมังกรเทวะได้ก็คือดาบเล่มเดียวกันเนี่ยครับเป็นดาบประจำตระกูลที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ดาบเล่มนี้ตีจากโลหะประหลาดจากปล่องภูเขาไฟนะครับ ซึ่งสามารถสร้างไฟได้โดยใช้พลังปราณของผู้ใช้ดาบนะครับ และก็มีโซ่ไว้มัดติดกับแขนไม่ให้ดาบหลุดครับถือว่าเป็นสุดยอดของอาวุธเล่มหนึ่งที่ดีกว่าอาวุธหัวกะโหลกซะด้วยซ้ำครับแต่เนื่องจากมันไม่ได้ติดอันดับทำเนียบเลย ไม่มีใครรู้ถึง คุณสมบัติของดาบเล่มนี้นะครับก่อนหน้านี้ผู้ที่ครอบครองดาบอัคคีเทวะก็คือเทพอัคคีเนโรคือพ่อของจัสตินนั่นเองครับคือหนึ่งในจตุรเทพดินน้ำลมไฟ เนื่องจากจัสตินโดนแขนโลกัน พ่อก็เลย ถ่ายพลังชีวิตเพื่อช่วยจัสตินออกมา หลุดพ้นจากพลังแขนโลกันนั่นเองแล้วก็ตายไปในที่สุดผู้ได้รับสืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักคือจัสตินจัสตินจึงต้องจำเป็นต้องดูแลดาบอัคคีเทวะเล่มนี้ต่อจากพ่อเขาครับ ดาบอัคคีเทวะคือกุญแจที่จะเปิดประตูใต้สำนักอัคคีซึ่งเป็นที่ซ่อนของเรือมรณะนะครับ และดาบอัคคีนี่แหละเป็นหนึ่งในลำตัวกุญแจจักรวาล ที่เซพาทูล่าตามหาอยู่ครับและดาบอัคคีเทวะคือหนึ่งในเศษเสี้ยวของธาตุเบื้องบนก็คือธาตุไฟนี่เองที่ยังหลงเหลืออยู่ เป็นมีดธาตุหนึ่งในมีดธาตุที่มาคัสตามหาเช่นกันครับผม ทรงดาบอัคคีเทวะจะเป็นทรงดาบอัศวินโบราณนะครับซึ่งเมื่อส่งต่อถึงมือจัสตินแล้วปกติจัสตินจะใช้ดาบเกงโคริวจัสตินจึงไม่ค่อยเกิดความชำนาญเท่าไหร่ เลยให้ช่างตีดาบเพื่อใช้สำรองก่อนเราจะเห็นดาบสำรอง อีกเล่มหนึ่งนะครับ ก่อนที่จัสตินจะ ให้ช่างเหล็กไหลตีดาบของตัวเองขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งส่วนดาบอัคคีเทวะเล่มนี้จัสตินก็เอาเก็บไว้ข้างๆสุสานของพ่อเขาครับ และหลังจากนั้น ก็ถูกจูดาสพรีสเข้ามาถล่มสำนัก พร้อมกับเอาศพท่านพ่อของจัสตินมาเล่นจัสตินเลย สลายซากศพของท่านพ่อกลายเป็นที่ปิดตาของเขาครับแล้วก็เก็บดาบอัคคีเทวะ ไว้ที่ตนเองเช่นเคยครับ ดาบเล่มต่อไปคือดาบมังกรทยานฟ้านะครับ อย่างที่ผมว่าช่วงที่จัสตินใช้ดาบธรรมดาที่ให้ช่างทั่วไปตีนั้นเขาพกดาบธรรมดานี่แหละครับไปที่สำนักเหล็กไหล เพราะว่าจัสตินให้เทพเหล็กไหลสร้างดาบมังกรทยานฟ้าของเขานะครับซึ่งรูปทรงก็เช่นเคยครับเป็นดาบซามูไรทรงโบราณเช่นเดียวกับดาบเกงโคริวนะครับแต่ดาบเล่มนี้ ถูกดัดแปลงโดยตะปูซึ่งมีลักษณะสั้นกว่าแต่ถ้าสะบัดข้อมือก็จะยืดออกมาได้ เพราะจัสตินให้ เจ้าตะปูนี่แหละครับดัดแปลงอีกทีจากดาบเก็งโคริวธรรมดาเนื่องจากจัสตินเคยต่อสู้กับมาร์คัสมาแล้วถ้าไม่ ทำการดัดแปลงอาวุธให้สมกับการใช้งานจะสู้กับมาร์คัสหรือศัตรูอื่นๆได้ลำบากจัสตินเล็งเห็น เรื่องนี้ก็เลยให้ตะปูดัดแปลงดาบของตัวเองนั่นเองครับเราจะเห็นจัสตินใช้ดาบมังกรทะยานฟ้าครั้งแรกเลยตอนเปิดตัวตอนสู้กับวีนอมครับที่เขาโดนกงจักรตัดวิญญาณครอบที่หัว แล้วดาบที่สั้นเขานะครับเขาปลดผนึกปุ๊บดาบก็พุ่งขึ้นทะลุกงจักรตัดวิญญาณของวีนอมทำให้วีนอมตาบอดข้างหนึ่งแล้วก็ตัดข้อมือของวีนอมวีนอมเสียท่าภายในที่สุดแล้วก็พากันหนีครับ ดาบมังกรทะยานฟ้านี่แหละครับที่จัสตินผนึกพลังปราณเข้าไปในเนื้อดาบ ซึ่งจะกลายเป็นดาบคมไฟนั่นเอง ดาบคมไฟจะสามารถใช้ถึงระดับสิบได้แต่เมื่อต้องใช้ควบคู่กับวิชาหนังทองแดงกระดูกเหล็กของจัสตินนะครับ ถึงจะทำให้ ดาบมีพลัง และมีความเฉียบคม ถึงขั้นกายจิตปราณอาวุธรวมเป็นหนึ่งครับไม่ว่าสิ่งใดจะขวางหน้าไอ้ดาบคมไฟนี่แหละครับสามารถฟันได้ทุกสิ่งขาดสะบั้นหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งนวโลหะไบโอฮัสศาสตร์หัวกะโหลกแดงนะครับที่มาบุก ขาดหมดเลยครับ เป็นดาบที่คมจากเปลวเพลิงที่ฝังในเนื้อดาบ สนุกมากตอนที่จัสตินใช้ดาบคมไฟเปิดตัวให้เราเห็นครั้งแรกนะครับ ดาบเล่มนี้นะครับผมมังกรทะยานฟ้า ทุกคนอาจจะสงสัยว่าดาบเล่มนี้หายไปได้อย่างไร หายไปตอนที่จัสตินสู้กับเซพัทุล่านี่แหละครับและช่วงหลังๆเขาก็บอกให้พวกพ้องเขาขึ้นเรือหนีไป ทิ้งจัสตินถ่วงเวลาไว้ เมื่อเซพัทุล่าหลอมดาบของพ่อเขาครับ ดาบอัคคีเทวะเข้ากับเรือมรณะเป็นลำตัวกุญแจจักรวาลก็เกิดการปะทุร้อนของเกาะใต้เกาะระเบิดเกาะระเบิดขึ้นตรงกลางแล้วจัสตินก็ถูกจูดาสฟิสช่วยชีวิตไว้พร้อมกับเฮล่าที่ใส่เข้าไปในโลงศพแล้วลอยไปกับน้ำครับ แต่จูดาสฟิสก็ไม่ได้เก็บดาบของจัสตินมาด้วยดาบของจัสตินก็ หายไปตั้งแต่ตอนนั้นครับผม ก็ไม่ได้ใช้ดาบเล่มนั้นอีกเลยครับ ดาบเล่มต่อไปดาบเมเทโอ เป็นดาบของเทพคาตานะซุนโงนะครับผม เทพคาตานะนี่เขาจะมีอยู่สองเล่มคือเกงโคริวกับเมเทโอนะครับเราจะเห็นได้ฉากตอนที่จัสติน มาหาซุนโงเพื่อจะมาขอโทษที่ตนทำดาบเกงโคริวหัก แต่ซุนโงก็ให้อภัยบอกบอกจัสตินว่าไม่เป็นไรซุนโงนั้นเขาเป็นอาจารย์จัสตินที่สอนวิชาเกงโคริวแล้วก็วิชาหนังทองแดงกระดูกเหล็กให้แก่จัสตินนะครับ แต่ต้องเสียชีวิตลงเนื่องจากการต่อสู้ระหว่างจัสตินกับซาพาทูล่าตอนที่จัสตินโดนธนูของโทมาฮอคยิงเข้าที่หน้าอก อาจารย์ซุนโหงเลยต้องถ่ายพลังชีวิตแลกเปลี่ยนให้ลูกศิษย์ตัวเองนั้นรอดส่วน ซุนโหงนั้นก็ ตายนะครับผมจัสตินได้ดาบเมเทโอมาได้อย่างไร ตอนที่ไปบุกเมืองฟิโดล่าเมืองแห่งซอมบี้นะครับจัสตินหนีออกมาพร้อมกับเฮล่า และก็ถูกซอมบี้ตัวหนึ่งฟันที่แขนปกติจะไม่มีใครฟันจัสตินเข้าได้ง่ายๆ จัสตินจึงได้รับรู้ว่าดาบที่ฟันเข้าเนี่ย เป็นดาบเมเทโอเป็นของอาจารย์เขาเพราะว่าใน ตำราคนที่ฝึกวิชาหนังทองแดงกระดูกเหล็กคนที่จะ สั่งสอนลูกศิษย์และสามารถทำร้ายลูกศิษย์ได้ก็คืออาจารย์นั่นเองเป็นเคล็ดลับของคนที่คิดค้นวิชานี้ขึ้นมาตัวดาบเองก็เช่นกันครับ จัสตินเลยแย่งดาบจากซอมบี้ตนนั้นซึ่งก็คือพรรคพวกของจัสตินนั่นเองที่ถูก แมงมุมควบคุมไม่พอยังกลายเป็นซอมบี้อีก เมื่อจัสตินได้ดาบเมเทโอแล้วก็เลยปลดปล่อยดาบเมเทโอให้เป็นดาบคมไฟปลดปล่อยดาบของอาจารย์ตัวเองให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ซึ่งนี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของจัสตินได้ดาบเมเทโอกลับคืนมา หลังจากที่เขาไม่มีดาบมังกรทยานฟ้าแล้วนะครับ พอปลดปล่อยดาบคมไฟจากดาบเมเทโอแล้วก็ไปเจอพวกเก่าปักเซนวูนั่นเองครับและเกงโคริวก็ เลยใช้ท่าไม้ตายเกงโคริวผ่านรกนั่นเอง ซึ่งเป็นวิชาเดียวกับดาบเกงโคริวซึ่งสามารถใช้กับเมเทโอได้เพราะว่าเป็นของอาจารย์คนเดียวกันเป็นวิชาคนเดียวกัน ดาบก็มาจากคนเดียวกันนั่นเอง ว่าจะดาบเกงโคริวหรือดาบเมเทโอก็สามารถใช้วิชาเกงโคริวดาบผ่านรกได้ครับจึงไม่แปลกเลยครับต่อให้เปลี่ยนดาบใหม่ก็ใช้วิชาเดียวกันได้ครับเพราะดาบเป็นรูปทรงเดียวกันดาบเมเทโอ หักตอนไหนหักตอนที่จัสตินเจอเซพัทุล่ารอบสองนะครับ ตอนนี้เซพัทุล่าใช้วิชา แส้แขนโลกันปล่อยเสร็จจัสติน จัสตินจึงใช้ดาบเมเทโอรับไว้แทนจัสตินได้เห็น ร่างวิญญาณของ ซุนโงคาโตนะบอกว่าจะรับ พลังแขนโลกันไว้แทน ผลปรากฏว่า ดาบเมเทโอสามารถกันพลังแขนโลกันได้ครับแต่ก็หักทันทีแต่จัสตินก็ไม่โดนพลังแขนโลกันก็รอดปลอดภัยดีครับ เพื่อให้ดาบเกงโคริวกับเมเทโอได้กลายเป็นตำนาน ซุนโงยอมสละชีวิตทั้งดาบ และก็ตนเอง เพื่อศิษย์คนนี้จริงๆนะครับผม ดาบเล่มสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือ ดาบอัคคีเทวะหรือว่า มีดธาตุไฟของมาร์คัส ดาบธาตุไฟนั่นแหละครับผมคืออันเดียวกันครับ คือมันแค่เปลี่ยนรูปร่างจาก ดาบทรงใหญ่ๆกลายเป็นมีดธาตุของมาร์คัสและกลายเป็นดาบของจัสติน ในอดีตเบื้องบนได้แบ่งธาตุออกเป็นสิบสามธาตุเพื่อปกป้องโลกใบนี้ไว้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือธาตุไฟก็คือดาบประจำตระกูลของจัสตินนั่นเองครับ ตอนนั้นดาบอัคคีเทวะ ถูกเซพัทุล่าแย่งไปเพราะต้องการ หลอมกับเรือมรณะเพื่อเป็นลำตัวของกุญแจจักรวาล และมาร์คัสก็แย่งมาได้ต้องการจะแย่งดาบธาตุไฟ ก็เลยเข้าไปสู่มิติของอสูรธาตุต่างๆเกิดการต่อสู้กันสุดท้าย อสูรไฟพ่ายแพ้ มีดธาตุไฟจึงกลับมาสู่มาร์คัสมาร์คัสก็เลยปักไปที่หลังจัสตินเพื่อรักษาพิษจากการที่จัสตินโดน ดาบหักกระดูกฝังที่หน้าอกอีกทั้งยังเพิ่ม ความทวีคูณรุนแรงของพลังปราณธาตุไฟของจัสตินอีกด้วยครับผม หลังจากที่ถูกธาตุไฟ พุ่งเข้าใส่ปักที่ลำตัวฝากไว้ที่จัสตินนะครับที่มาร์คัสไม่ตัดสินใจเก็บธาตุไฟไว้เองก็เพื่อหนึ่ง เพื่อให้มีดธาตุไฟนี่แหละครับปกป้องจัสตินซึ่งเป็นเพื่อนของเขาสองปกป้องจากเศษดาบหักกระดูก สามเพื่อให้จัสตินเพิ่มพลังไฟขึ้นครับให้เป็นเช่นเดียวกับพลังเพลิงอมตะพลังของเบื้องบนของมีดนั่นเองครับผม การที่จัสตินถูกมีดธาตุไฟปักเข้าไปที่ร่างกายเหมือนกับจัสตินมีแบบกึ่งอมตะนะครับ ใกล้เคียงกับเทวทูตเพื่อเป็นกองกำลังในการต่อสู้กับเทวทูตดำด้วยครับแต่ต่อมาสถานการณ์บีบบังคับให้จัสตินต้องถ่ายพลัง ของตนส่วนหนึ่งไปให้เฮล่า ซึ่งต้องให้เฮล่าหลุดจากที่โดนลวดของวีนอมพันร่างกายนะครับผม จัสตินได้ถ่ายพลังปราณตรงนั้นให้เฮล่าครึ่งหนึ่งเฮล่าจึงเปรียบเสมือนแบบปีกเพลิงของจัสตินนะครับพลังครึ่งหนึ่งอยู่กับเฮล่าและถ้าหากเฮล่ากับจัสตินประสานกันเมื่อไหร่จะเกิดนกไฟอมตะนะครับเป็นเปลวเพลิงที่เผาได้ทุกอย่างทำให้ทั้งคู่เป็นอมตะ ชั่วขณะหนึ่งถ้าแยกกันเมื่อไหร่ความอมตะนั้นก็จะหายไป ช่วงที่ระหว่างเกิดนกฟีนิกซ์เนี่ยครับ มีดไฟจู่ๆก็พุ่งขึ้นออกมาจากหลังจัสตินจากที่จัสตินเสียดาบเมเทโอเข้าไปแล้วทำให้จัสตินได้ดาบเล่มใหม่ ก็คือดาบมีดธาตุไฟนะครับจากดาบมีดธาตุไฟของมาร์คัสที่สั้นสามารถยืดได้ยาวลักษณะเท่ากับดาบคาตานะเล่มเก่าของจัสตินครับ และอีกอย่างคือถ้าสังเกตในภาพการ์ตูนตรงกลางมันจะเป็นแบบเหมือนมีไฟ ตรงกลางดาบด้วย กลายเป็นดาบเล่มใหม่ของจัสตินในทันทีหลังจากที่เขาสูญเสียเมเทโอไปแล้วครับ เป็นไงบ้างครับกับดาบจัสตินทั้งห้าเล่ม มีดาบเก็งโคริวจัสติน ดาบมังกรเทวะ ดาบ มังกรทยานฟ้า ดาบเมเทโอ ดาบมีดธาตุไฟ มีอยู่ห้าเล่มนะครับ ชอบเล่มไหนกันบ้างครับผม พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ ส่วนผมชอบดาบมีดธาตุไฟครับ ชอบตรงดีไซน์มันนี่เอง อีกอย่างมันเป็นธาตุไฟด้วยความรุนแรงมันสุดยอดเลยครับ บวกกับเฮล่าเป็นนกฟีนิกซ์ขึ้นมา แต่ส่วนตัวก็ชอบดาบมังกรทยานฟ้านะครับ ที่เปิดตัวดาบเป็นดาบคมไฟครั้งแรกครับ นั่นก็เท่ดีเหมือนกัน ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าใครที่สนใจซื้อสื่อการ์ตูนมีดสามถึงภาคปัจจุบันให้ไปที่เพจมีดที่สามโดยตรงนะครับ ซึ่งจะเป็นเพจของผู้วาดมีดที่สามนั่นเอง หรือถ้าใครอยากพูดเล่นหรืออยากปลดปล่อย เพราะว่าพวกเราเป็นแฟนคลับมีดที่สามเราก็จะมีกลุ่ม มีดที่สาม เอส ซี Thailand ไว้ให้เข้าไปพูดคุยเล่นกันแลกเปลี่ยนกันตรงนั้นได้ครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวชมดูของสะสมเกี่ยวกับมีดที่สามไม่ว่าจะเป็นอาวุธไม่ว่าจะเป็นโมเดล ตั้งแต่เริ่มแรกผมมีแทบทุกชิ้นนะครับ มีทั้งของหายากด้วยครับผม ยังไงก็เชิญที่ร้านหมวกฟางคาเฟ่แกลเลอรี่แห่งนี้นะครับ รับรองแฟนมีดครับได้มานี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ผมจัดโชว์ไว้เต็มร้านเลย ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ